แม่บ้านอาหารสุขภาพสวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสูตรคุกกี้สำหรับลดน้ำหนักมาฝากเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องแม่บ้านอาหารสุขภาพ แล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีการลงคลิปใหม่ๆนะคะ สูตรที่1นะคะ เราใช้ไข่ขาวทั้งหมด2ฟอง ก็ไซส์ของไข่ก็อยู่ที่เบอร์1เบอร์2นะคะ ไม่เกินนี้ จากนั้นก็จะใส่น้ำผึ้ง2ช้อนโต๊ะนะคะ สูตรนี้เราจะได้ความหวานจากน้ำผึ้งเท่านั้นนะคะ ก็จะไม่ได้หวานมาก ถ้าใครอยากจะ เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ อย่างเช่นพวกน้ำตาลหญ้าหวานหรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้เหมือนกันค่ะ จากนั้นให้เราตีส่วนผสมให้เข้ากัน เพื่อนๆอย่าลืมวอร์มเตาอบด้วยนะคะ เราใช้ไฟอยู่ที่ 150 องศา จากนั้นเราจะดับกลิ่นคาวของไข่นะคะ ด้วยกลิ่นอัลมอนด์ ถ้าใครไม่เคยใช้ตัวนี้นะคะ แนะนำว่าก็ดมกลิ่นดูก่อนนะ มันค่อนข้างจะมีกลิ่นฉุนนิดนึง อย่าใส่เยอะนะคะ อันนี้เราใส่ไปอยู่ที่ 1/8 ช้อนชา เคยแบบตัก เคยใส่ในสูตรขนมนะคะ สูตรหนึ่ง แล้วก็มัน ลงไปเยอะมาก เราไม่ได้ใช้ช้อนตวง ปรากฏว่าขนมสูตรนั้นต้องทิ้งเลยนะคะ <laughs> กินไม่ได้เลย เพราะว่ากลิ่นเขาแบบค่อนข้างแรง จากนั้นก็จะใส่เป็นอัลมอนด์เม็ดเต็มนะคะ อันนี้เราเอามาทุบเอง ก็อยู่ที่ปริมาณ 1 ถ้วยตวงนะคะ จากนั้นก็ให้เราคนให้เข้ากันนิดนึงก่อน แล้วก็เราใส่ข้าวโอ๊ตลงไปครึ่งถ้วยตวงนะคะ ต้องขออภัยด้วยลืมกดถ่ายตอนใส่ข้าวโอ๊ตเนาะ พอคนออกมาแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะไปตักใส่พิมพ์เพื่อที่จะเอาไปอบเนาะ พิมพ์ก็เป็นทรงกลมเหมือนเดิมนะคะ พิมพ์ตัวนี้เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสัก 4.5 เซนติเมตร แล้วก็ความหนาเราจะทำประมาณสักครึ่งเซนนะคะ พอเราตักส่วนผสมลงไปก็กดให้เขาแน่นนิดนึงนะคะ มันจะได้อยู่ตัวดีเนาะ เราจะอบอยู่ที่ 150 องศานะคะ เปิดไฟบนล่างประมาณสัก 12-15 นาที เวลาในการอบก็ขึ้นอยู่กับเตาด้วยนะคะ ของแต่ละบ้าน แล้วก็ขนาดของคุกกี้ความหนาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้เฝ้าด้วยนะคะ มันค่อนข้างที่จะไหม้ง่ายนะสำหรับคุกกี้สูตรนี้ อันนี้นะคะ พอเราอบเสร็จแล้วก็พักให้เย็น แล้วก็ นำมาทานได้เลยนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะซอฟต์คุกกี้ความหวานจะไม่มาก เวลาเคี้ยวก็จะมีความแบบกรุบๆของอัลมอนด์นะคะ แล้วก็กลิ่นน้ำผึ้งจะหอมมากเลยนะคะ ยังไงก็ลองไปทำดูเนาะ เป็นคุกกี้ที่แบบทำง่ายๆ ไม่ต้องกลัวอ้วน เพราะว่าไม่ได้ใส่แป้ง วัตถุดิบก็ค่อนข้างที่จะหาง่ายด้วยนะคะ สำหรับสูตรที่2ก็เหมือนเดิมนะคะ ไข่ขาว2ฟอง ก็ไซส์ประมาณเบอร์1 หรือไม่ก็เบอร์2นะคะ จากนั้นก็จะเป็นน้ำผึ้ง 2 ช้อนโต๊ะสำหรับใครที่ทานมังสวิรัติที่แบบเคร่งๆนิดนึงนะคะ อาจจะไม่ทานน้ำผึ้งเนาะเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นหญ้าหวานน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาวนะคะ หรือสารให้ความหวานอื่นๆ ก็แล้วแต่เราเลยเนาะ สำหรับสูตรนี้เราจะใช้กลิ่นวานิลลาช่วยในการดับกลิ่นคาวของไข่ขาว คุกกี้ที่ใช้ไข่ขาวส่วนใหญ่นะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่ามันจะมีความคาวกลิ่นคาวของไข่ขาว เพราะฉะนั้นเราควรจะใส่กลิ่นอะไรพวกนี้ลงไปเพื่อดับกลิ่นไข่นั่นเอง แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสหรือว่าไม่ได้คาวไข่ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยเนาะ พอเราคนเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เป็นเกล็ดมะพร้าวอบแห้งนะคะ เราใช้ปริมาณทั้งหมดวันนี้อยู่ที่ 1 ถ้วยตวงค่ะ จากนั้นก็จะเป็นอัลมอนด์เหมือนเดิมนะคะ เป็นอัลมอนด์ทุบนะคะ ก็อยู่ที่ 1/3 ถ้วยตวง ถ้าใครไม่มีแบบนี้อาจจะใช้เป็นแบบผง หรือไม่ก็พวกสไลด์อะไรแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะ จากนั้นก็ให้เราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ถ้าใครผสมออกมาแล้วมันเหลวนะคะ อาจจะเป็นที่ไซส์ของไข่นะคะ ที่มันใหญ่ เราก็แก้ด้วยการเติมอัลมอนด์หรือไม่ก็พวกเกล็ดมะพร้าวอบแห้งนะคะ ลงไปนะคะ สำหรับพิมพ์คุกกี้ถ้าใครไม่มีก็อาจจะใช้ขวดพลาสติกนะคะ ตัดเป็นวงกลมนะมาช่วย ถ้าไม่มีจริงๆก็ ปั้นเองก็ได้นะคะ วางแล้วก็ใช้ช้อนเกลี่ยๆให้มันเป็นกลมๆ สูตรนี้เราตกแต่งด้านบนหน้าคุกกี้นะคะ ด้วยอัลมอนด์สไลด์สักประมาณ 3 ชิ้นเนาะ จากนั้นก็นำเข้าเตาอบไฟบนล่าง 150 องศาก็เวลา 12-15 นาที ก็แนะนำให้เฝ้าเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าไหม้ค่อนข้างได้ง่าย ถาดนี้เราใช้ช้อนโต๊ะนะคะ ตักใส่ช้อนโต๊ะกดให้แน่นแล้วก็คว่ำใส่ถาดสำหรับอบ แล้วก็ตกแต่งด้วยอัลมอนด์สไลด์เล็กน้อย อันนี้คือเราอบเสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ดูเหมือนมันจะ ออกเกรียมๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ไหม้ขนาดนั้นแล้วก็ยังทานได้ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีกลิ่น หอมมากๆนะคะ นั่นคือกลิ่นมะพร้าวอบแห้งนั่นเอง ส่วนรสชาติของเขานะคะ สูตรนี้จะมีความหวานมากกว่าสูตรที่ 1 เล็กน้อย ก็อร่อยไปคนละแบบนะคะ จะมีความมันของเกล็ดมะพร้าวอบแห้ง ก็ทานง่ายนะคะ ทานสะดวกดีเนาะ ก็ ลองไปทำดูนะคะ ใครที่กำลังอยู่ในช่วงลดน้ำหนัก แล้วก็อยากจะลดแป้ง แนะนำมากๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเมนูนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดแชร์ไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ